สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สี่ ที่น่ารักทุกคนของครูเฟิร์นนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเฟิร์นในรายวิชานาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย เรื่องการใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ประกอบเพลงปลุกใจครั้งที่หนึ่ง จะเป็นอย่างไรไปรับชมได้เลยค่ะ การใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ประกอบเพลงปลุกใจครั้งที่หนึ่ง ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของเพลงปลุกใจกันก่อนค่ะ เพลงปลุกใจคือเพลงที่มีจังหวะหนักแน่น เร้าใจ คึกคัก ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิม เกิดความรู้สึกคล้อยตามเพลง ในอดีตนะคะ นิยมบรรเลงเพลงปลุกใจให้ทหารฟัง เพื่อสร้างกำลังใจให้ฮึกเหิมต่อสู้ เพลงปลุกใจแต่ละเพลงนะคะ สามารถนำภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย และนาฏยศัพท์มาใช้ประกอบการแสดงเพื่อให้เกิดความสวยงามได้ เช่น เพลงกรุงศรีอยุธยาค่ะ เพลงกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง ดนตรีประกอบการแสดง จะใช้ได้ทั้งวงปี่พาทย์และวงดุริยางค์ค่ะ สอง การแต่งกายประกอบการแสดง ผู้ชายนะคะ สวมกางเกงขาสามส่วน สวมเสื้อคอตั้งผ่าหน้า มีผ้าคาดเอว ผู้หญิง นุ่งผ้าลายจีบหน้านางยาวกรอมเท้า ห่มสบาย และใส่เครื่องประดับ เช่น สร้อยคอ กำไล เข็มขัด สะอิ่ง ต่างหู แต่งผมเป็นทรงมหาดไทยค่ะ และ สาม บทร้อง บทร้องเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะ เนื้อร้องและทำนอง ประพันธ์โดยพลตรีหลวงวิจิตรวาทการค่ะ เนื้อร้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังค่ะ กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทย ถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดี เราจะรบศัตรูต่อสู้ภัยรี เราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย อยุธยาธานีศรีสยาม เป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนอง บริบูรณ์ด้วยลุ่มน้ำและลำคลอง ท้าวอู่ทองทรงสร้างให้ชาวไทย ครั้งโบราณแพ้พม่าเป็นข้าเขา พระนเรศวรเจ้าทรงกู้ได้ ไล่ศัตรูไปให้พ้นแผ่นดินไทย อยุธยาไม่สิ้นคนดี ชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เลือดไทยใจมั่นไม่พรั่นหนี ชีวิตเราขอน้อมและยอมพลี ไว้เกียรติศรีอยุธยาคู่ฟ้าดิน สำหรับงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบด้านล่างให้ถูกต้องค่ะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ดนตรีประกอบการแสดง ใช้วงอะไรบ้างคะ ข้อที่สอง การแต่งกายประกอบการแสดงของทั้งผู้หญิงและผู้ชายเป็นอย่างไรเขียนอธิบายมาค่ะ และสาม บทร้องเพลงกรุงศรีอยุธยา มีเนื้อร้องว่าอย่างไรให้นักเรียนเขียนลงมาด้านล่างได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพลงในอัลบั้มนะคะ ให้สวยงามนะคะ ตกแต่งใบงานให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายใบงานให้ชัดเจนด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ